สื่อทุกสื่อนะครับมาที่ งานในวันนี้ก็ขอขอบคุณนะฮะที่ท่าน ได้สละเวลามาร่วมกับงานของมหาวิทยาลัยแม่โจ้ครับ แม่โจ้มีงานหลักๆงานหลักๆนะนะครับที่กำลังทำอยู่นะครับก็คือในช่วงของเดือนพฤศจิกาธันวาที่ถึงนี้นะครับในพฤศจิกาเดือน ก็จะมีงาน conference ซึ่งเป็นของนานาชาตินะครับตอนนี้ก็เรากำลังจัดของเอเปกที่จะถึงเดือนธันวาประมาณกลางเดือนเราก็จะมีงานทั้งงาน International Conference กับ National Conference ของสำนักวิจัยที่จัดร่วมกันนะครับใกล้เคียงกันนั่นก็คือของปีหกเจ็ดส่วนปีหกแปดท่านได้รับทราบแล้วนะครับว่าองค์สมเด็จพระเทพจะเสด็จวันที่สี่พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเพื่อมามาเปิดงานอพสททั้งนิทรรศการทั้งงาน สัมมนาวิชาการซึ่งเราจัดขึ้นที่แม่โจ้นะครับก็จะมีคนเข้ามาต่อวันเนี่ยเราคาดว่าประมาณไม่ต่ำกว่า ห้าพัน คนต่อวันนะครับเนื่องจากมีโรงเรียนบ้างทั่วประเทศไทยที่จะต้องมาร่วมงานอพสทนะครับก็ถือว่าเป็นงานในระดับชาติที่องค์สมเด็จพระเทพจะเสด็จมาที่แม่โจ้นะครับอันนั้นปีหกแปดก็จะมีงานใหญ่ขึ้น ช่วงที่ผ่านมานะครับของแม่โจ้เราได้ทำกัญชานะครับกัญชาก็เป็นส่วนหนึ่งถามว่าตอนนี้รัฐบาลจะผลักยังไงเราไม่รู้แต่เราได้พันธุ์ออกมาประมาณไม่ต่ำกว่าสิบกว่าพันสายพันธุ์ที่ต้องการ ซี บี ดี เท่าไหร่ ที เอช ซี เท่าไหร่แม่โจ้ทำได้หมดอันนั้นเป็น
ค่ะจากอันนี้นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ส่วนหนึ่งของศูนย์ประสานงานโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะคะของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะ จากที่เห็นเนี่ยค่ะคือชาดอกเอื้องคำค่ะ ดอกเอื้องคำอะค่ะ เป็นดอกกล้วยไม้นะคะ ที่เราสามารถพบเห็นได้ในเขาเรียกในพื้นถิ่นในชุมชนของคนเหนือค่ะ นอกจากนะคะ จะเป็นการปลูกประดับสวยงามแล้ว มีคุณค่าทางศิลปวัฒนธรรมแล้วอะค่ะ ตัวเจ้าเอื้องคำเนี่ยค่ะ มีสาร antioxidant นะคะ สูงค่ะ ช่วยทำให้ บำรุงผิวค่ะทำให้อ่อนทำให้อ่อนกว่าวัยนะคะ แล้วก็จะช่วยในการนอนหลับทำให้เรานอนหลับง่ายขึ้นค่ะ โดยตอนนี้ค่ะ ตัวเอื้องคำอะค่ะ เราสนับสนุนให้ชาวบ้านค่ะปลูกค่ะ แล้วใน สภาวะที่เหมาะสมกับการออกดอกค่ะ แล้วให้ชาวบ้านค่ะอบแห้งค่ะ โดยใช้ พลังงานแสงอาทิตย์ดังนั้นเรารับประกันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะว่าเป็นออร์แกนิกแน่นอนค่ะทาแล้วค่ะ ตอนนี้ค่ะของมหาวิทยาลัยค่ะยังได้นำสารสกัดของเงื่องคำมาค่ะ มาทำเป็น facial oil ค่ะ มีโลชั่นค่ะ แล้วก็มีสครับค่ะ เพื่อที่อาจจะพัฒนาต่อยอดส่งเสริมให้ชาวบ้านปลูก แล้วก็สร้างมูลค่าของดอกกล้วยไม้ที่เราเห็นในท้องถิ่นในชุมชนนะคะ ให้เพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ
แล้วก็นอกจากนั้นยังมีสารต้าน
เดี๋ยวเชิญชิมชาได้เลยนะคะ
ไม่มีส่วนผสม